อยากบรรจุร้อนแต่ไม่รู้ว่าควรจะเลือกขวดพลาสติกอันไหนดี ผมอาจารย์เล้งนะครับ ประสบการณ์กว่า ยี่สิบ ปีในวงการขวดพลาสติก ขอโทษทีที่ห่างหายกันไปนานนะครับ อันนี้ก็มีคำถามว่าถ้าลูกค้าที่ต้องการบรรจุของร้อนอย่างพวกซอสหรือพวกน้ำชาหรืออย่างอื่นนะครับ แต่ไม่รู้จะเลือกขวดพลาสติกอันไหนดีนะครับ อันนี้เราก็มีคำตอบมาให้ก็คืออาจจะเลือกได้ สาม แบบนะครับ อันนี้จะแนะนำก่อน อันนี้คือขวดเพชรนะครับ ที่เรียกว่าขวดเพชร hot fill นี่เหมาะสำหรับอุณหภูมิบรรจุนะครับ ตั้งแต่ เจ็ดสิบ องศาขึ้นไปแต่ไม่ถึงร้อยนะครับ แต่ว่าตรงคอเขาเนี่ยจะสีขาวๆแต่ว่าราคาขวดของเขาก็ค่อนข้างจะแพงหน่อย แต่ว่าอันนี้ต่อไปนะครับ ราคาก็จะถูกลงมา นี่เป็นขวดที่เรียกว่า พี พี หรือ โพลีโพรพิลีน ราคาจะถูกลงมานะครับ แต่ความขุ่นของตัวขวดก็จะมากกว่า ความใสจะน้อยลง ด้านนี้เป็นขวดเพชรธรรมดานะครับ อันนี้ไม่เหมาะกับการบรรจุเกิน หกสิบ องศา เพราะว่าขวดมันจะเริ่มบวมและเสียรูปและเริ่มหดนะครับ อันนี้ผมอาจารย์เล้งนะครับ ยินดีนะครับ จะตอบคำถาม ถ้ามีคำถามใดๆก็ส่งคำถามมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ